ย้อนไปเมื่อ 23 ปีก่อนเนาะ ตอนนั้นพัดอายุประมาณ 12 แล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นเวลาประมาณ 5 โมงละ ด้วยความที่เราก็เพิ่งเลิกเรียนแล้วก็กลับมาบ้านใช่ไหม เราก็ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เนาะ ตอนนั้นก็เรียนโรงเรียนรัฐบาล ตัดผมประมาณติ่งหู แล้วก็ใส่เสื้อนักเรียนสีขาวกระโปรงกีบสีน้ำเงิน ตอนนั้นเรากำลังเล่นกับน้องชายคนนึง ซึ่งเป็นน้องข้างบ้านอะเนาะ เราก็ไปเล่นหน้าบ้านเขา บ้านเขาก็อยู่ถัดจากบ้านเราไปประมาณสองหลัง แล้วตอนนั้นน่ะ เราพักบ้านข้าราชการใช่ไหม บ้านพักข้าราชการที่พัดพักอยู่อะ มันก็เป็นห้องแถวติดติดติดกันใช่ไหม ก็คือพัดเล่นไม่ไกลจากหน้าบ้านพัดเท่าไหร่ เราก็วิ่งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนานตามภาษาเด็ก 12 อะเนาะ แล้วอยู่ดีๆ พัดก็ได้ยินเสียงดังขึ้นที่บ้านของพัด พัดกับน้องก็เลยรีบวิ่งมาที่หน้าบ้านของตัวเอง แล้วสิ่งที่พัดเห็นตรงหน้า มันก็ทำให้พัดรู้สึกอึ้ง แล้วก็ทำอะไรไม่ถูกอะ ยืนแข็งทื่อไปเลย คิดภาพนะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 12 ยืนตรงที่หน้าประตูบ้านของตัวเอง แล้วมองเข้าไปภายในบ้าน ทุกคนรู้ไหมพัดเห็นอะไร พัดเห็นพ่อของตัวเองที่ตอนนั้นอายุประมาณ 40 เนาะ พ่อสูง 180 ใช่ไหม แล้วก็ร่างกายแข็งแรงตามแบบข้าราชการทั่วไป พ่อนอนหงายหลังอยู่บนพื้น แล้วก็มีอาการมึนเมา แต่สิ่งที่พัดเห็นต่อไปคืออะไร พัดเห็นแม่ของตัวเอง ตอนนั้นแม่ก็อายุประมาณ 30 กว่าเนาะ แม่ของพัดนั่งค่อมอยู่ที่บนตัวของพ่อพัด แล้วหน้าตาแม่อะที่พัดมองไปคือแม่โมโหพ่อมากๆ เหมือนแบบสามารถจะจบชีวิตพ่อได้ ทุกคนรู้ไหมในมือแม่ของพัดคืออะไร แม่ของพัดนั่งค่อมอยู่บนตัวพ่อพัดใช่ไหม แล้วมือขวาของแม่ถือมีดทำครัวอยู่ จ่อไปที่คอหอยของพ่อ เป็นเหตุการณ์ที่มันช็อกมาก แล้วก็จะทำให้ร้องไห้ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ถ้าใครได้เจอทุกคนก็คงทำตัวไม่ถูกอะว่าจะต้องทำยังไง เด็กวัย 12 คนนั้นที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้ตรงหน้า มันช็อกจนพัดกับน้องอะพูดไม่ออกอะ พ่อของพัดเขาพาเพื่อนที่เป็นแบบข้าราชการด้วยกันเนาะ มาสังสรรค์ร้องเพลงคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยในบ้านของตัวเองใช่ไหม แล้วเราก็ไม่รู้เกิดอีท่าไหน เขากับแม่ถึงทะเลาะกัน แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แล้วเพื่อนของพ่อสี่ห้าคนอะ เขาก็พยายามห้ามแม่พัดอะเนาะ ไม่ให้ทำร้ายพ่อของพัดใช่ไหม คือเหตุการณ์วันนั้นอะมันก็ผ่านมาโดยที่เขาสองคนก็ยังอยู่บ้านเดียวกันอยู่ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่เขามีต่อกันอะมันไม่ดีเลย คิดดูถ้าคุณเป็นพัดอะ เด็กอายุ 12 คนหนึ่งที่ต้องมาเจอเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้อะ คุณจะแสดงออกต่อสถานการณ์ยังไง ตอนนั้นพัดทำตัวไม่ถูกเลยนะ แบบยืนอึ้งเหมือนภาพมัน slow motion อยู่ตรงหน้าไปหมดอะ พัดวิ่งออกจากตรงนั้นอะ คือพัดไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์แล้วว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ แล้วเหตุการณ์แบบเนี้ย มันไม่ใช่เหตุการณ์ร้ายแรงเหตุการณ์เดียวที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตพัดที่พัดต้องแบบต้องเห็นพ่อกับแม่เขามีปัญหา สิ่งที่พัดเห็นเนี่ยแหละ มันเป็นปมที่อยู่ในใจของพัดมากๆ แล้วมันก็ยังเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พัดอะทำวิดีโอนี้ออกมา ตั้งแต่พัดโตมาพัดตั้งธงไว้เลยนะว่า ผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตพัดอะพัดจะไม่เอาคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ติดการพนัน หรือว่าอะไรก็ตามที่อบายมุขอะพัดไม่เอาเลย พัดเชื่อว่าหลายๆคนอะก็เกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่ทะเลาะกันใช่ไหมด่ากันหยาบคายอะไรเงี้ย แล้วพัดว่าพัดก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พัดมีความเชื่อในสมัยก่อนว่าแบบเฮ้ยหรือว่าชีวิตเราจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไปตลอด เราจะไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ หรือว่าแฟนที่เรามีอ่ะเราก็คิดว่าเราน่าจะต้องมีแฟนแบบนี้แน่เลยแบบชีวิตฉันมันคือเหมือน victim mindset ก็คือเราเหมือนตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์อย่างนั้น ไม่สามารถเลือกหรือว่าแบบดีไซน์ชีวิตของตัวเองได้ หรือว่าบางคนตอนนี้อาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic ด้วยเลยด้วยซ้ำใช่ไหมอาจจะถูกแฟนทำร้าย ถูกแฟนแบบพูดจาหยาบคายใส่หรือว่าดูถูกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าไม่เห็นทางออกอะไม่รู้ว่าทางออกของสถานการณ์เนี้ยมันคืออะไร พัดอยากจะให้กำลังใจทุกคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะ พัดเชื่อว่าเราทุกคนอะมีอำนาจในการเลือกแล้วก็การออกแบบชีวิตของเราได้ เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการคนรักแบบไหนให้เข้ามาในชีวิต เราสามารถเลือกและตัดสินใจได้ ขอให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าเราต้องการคนรักแบบไหน เราต้องการชีวิตที่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะ เราต้องชัดเจนว่าเราอ่ะอยากจะมีชีวิตแบบไหน แล้วก็กล้าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิต กล้าที่จะเลือกในสิ่งที่เราต้องการ